บิ๊กเตอร์ครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม Cocktail Night ครับผม Cocktail Night ค่าย พี จี หรือว่าค่ำคืนค็อกเทลหรอ วันนี้เราอยู่กันกับตังห้าร้อยสามสิบบาทครับผม เกมนี้ bet ต่ำสุดอยู่ที่สี่บาท bet ถือว่า bet ต่ำสุดของเกมนี้ถือว่าสูงพอสมควรนะสี่บาท ปกติมันบาทเดียวเนาะบาทสองบาทสามบาทห้าบาท แต่เกมนี้มันจะไหลขึ้นกำสี่นะสี่แปดสิบสองอะไรอย่างประมาณเนี้ย อุ้ยใบแรกของ bet สี่บาทของเขา จัดไปแล้วผม เอาไว้มา อืมสวย หกสิบแปดบาทครับผม อืมมาแล้ว โอเค บอกเลยผมมีสูตรดีมันต้องกัวเสี่ยง สูตรดีมันต้องกัวเสี่ยงครับผม ไหลเข้าไป อืม ศูนย์จุดแปด อ่า scatter ลุ้น อืม เนี่ยได้ลุ้นอยู่หลายช่องเลยเนี่ย หลายช่องเลย แค่ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้น แม่งบึ้งแฮเตอร์โดดทีบสัตว์ ไหลไป ห้าร้อยสามสิบผมทุนของเฮาตอนนี้หกร้อยแปดสิบแปดบาทวายมา โอ้ มาต่อ มาต่อ มาต่อเนื่องมาเป็นหยัง บอกเลยว่ามั่นใจในสูตรนี้มากครับผม บอกเลยว่าสูตรนี้คือมั่นใจสัสๆ อืมลองมาแล้วหลายเตื้อครับผม ลองมาแล้วหลายเตื้อ สำหรับใครที่ใครเล่นนะผม เข้ามาตามลิงก์ที่ผมละไว้ฮื้อได้เลย หรือว่าคนที่ใครหูสูตรจะย้ายกาเล่นจะย้ายกา add ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับผม ถามกันได้ มาค้างมาค้าง มาค้างคืออย่างไม่หวงเนาะ มา ตรึง สองจุดสี่ศูนย์ สองบาทไป แต่เบตที่สี่บาท อืมบอกเลยว่าบักกัวผม บอกเลยว่าบักกัวอย่างทั้งนั้น เพราะว่าสูตรนี้ ดีมากๆเนาะ ค่อยๆไหลขึ้นไปครับผมค่อยๆไหลขึ้นไป ยังอยู่กันที่เบสสี่บาทครับผม อืมบายสองแถวจัดไปสามสามบาท บอกแล้วเชื่อหรือยังเชื่อหรือยัง อืมคอมโบนี้สามสิบแปดจุดสี่ศูนย์ครับผม อ่า ไหล สิบสามตัวอ้าววายมาเออ คูณสี่ ต่อเออต่อเนื่องมีวายเออสวยคูณสิบไอ้เชี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทมาดิวะสวย แม่ง แปดร้อยหนึ่งบาทนะผม โอ้ บอกเลยว่า มันแตกมันแตกบ่ค่อยต่อเนื่องนะมันเหมือนจะแตกกู้ไหมนะมันเหมือนจะติดกู้ไหมนะ แต่บอกเลยว่าถ้ามันมากำ คุ้มครับผม เลยต้องเตรียมมา ห้าร้อยสามสิบเนี่ยห้าร้อยสามสิบนี่เตรียมมาเพื่อมันเลยเนี่ยสูตรเนี่ย เพราะว่ามันแตกแบบ มันไม่ได้แตกกู้ไม้เนาะ แต่เราอาศัยอาศัยลูกคอมโบเออเนี่ยอาศัยลูกคูณของมัน คูณ วายมาเออคูณสองสวย บอกแล้วบอกแล้ว มันต้องกลัวสูตรนี้อ่ะ ตอนนี้เราจะไหลเบ็ดขึ้นไปที่ แปดบาทแล้วผมมันขึ้นคำซีมันขึ้นคำซี อืมสิบสองบาทอ่าเอาแหละคูณสองเข้าไปอ่าสามสิบแปดบาท อืมเคเคเต็มแผง เออเต็มแผงว่ะเต็มกู้ช่อง ถ้าเต็มแผงนี่ต้องเต็มกราบกันเนาะอันนี้มันเป็นซ่องเป็นซ่องไหนแล้วเนาะ ไปแปดบาทแล้วผมแปดบาทแปดบาทเขาอยู่ที่อืมเกือบ อ๋อวายวายอยู่ที่แถวห้าเอ้ยแถวห้าแถวสี่ป่ะพ่อประมาณ แถวสี่แถวสี่ อืมแถวสามครับแถวห้าโอเคคูณแปดอุ้ยร้อยเก้าสิบสองบาท โอ้ไม้นี่ครับผมสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทสวยๆครับผม ไหลไป โอ้ย สุดยอดว่ะ กะเลยครับผมสามไม้มันต้องสามไม้มันต้องมา สามไม้วืดมันต้องมาอ่ะ เอาแล้ว ใจเย็นใจเย็นปล่อยมันไป อืมบอกแล้วว่าปล่อยมันไป สุดนี่มันแบบว่าติดกันกูไหมครับผมก็เล่นติดกูไหมฮะเหมือนเนี้ยการยังงานนะกะเนาะ กูมันก็เล่นเนี่ยวันค่ำวันค่ำอ่ะ บอกแล้วว่ารอกำบอกแล้วว่ารอกำอืมไหวไหมโอ้คูณหกสวยไปโอ้ยห้าร้อยไป เฮ้ยไม่ใช่ห้าร้อยไปแค่ดอกแค่ห้าร้อยไปลงกันไปเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่บาท อืมสวย โอ้แม่งสวยว่ะ โอเคอยู่โอเคอยู่ ตอนนี้ ตังเขาขึ้นนะผมสองพันห้าแล้วสองพันห้าแล้วเขาเรียกเขาให้มาสองพันแล้วบอกเลยว่าสูตรนี้มันต้องตัวอืมวายสามตัวผม วายสามโอ้ยคูณสิบเอ้ยคูณแปดอุ้ยแปดร้อยสามสอง ไอ้เหี้ยตะกี้ตังสองพันแปดไปนี่สามพันแปดเลยเหรอ โอ้ โอเค เขาลองปรับ bet ที่สิบสองบาทกันหน่อยดีกว่าเขากดสักกดกันแหมสักสองสามไม้เนาะก่อนจาก สักสามไม้ก่อนจากครับผม พอว่ามันจะเป็นไง อ่าพอว่ามันจะเป็นไง เออสามไม้ได้คืนมาศูนย์จุดหก บาทไป โอเคครับผมสำหรับวันนี้ บวกไปไปที่เรียบร้อยผม วันนี้บิ๊กเตอร์ขอลากันไปแค่นี้ก่อนแล้วผมไปกันใหม่เตื้อหน้ากันหน้าผมสวัสดีครับ